สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าโคมาสุ PC 200 รุ่น 8 M0 ครับ ก็จัดให้ตามคำขอในคอมเมนต์นะครับ พามาชมทีมงานเสียไพฑูรย์นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น FN 2524ครับ240หรือที่เราเรียกว่าหัวปลาดุก จัดให้ตามคำขอครับสำหรับคอมเมนต์ที่บางอารมณ์ ว่าอยากเห็นเจ้า200โอเคขอสามช่าใหม่หน่อย ให้หลวงพี่แกจัดสามช่าให้ฟังสักหนึ่งผลงาน ซิงเกิล ดินสวยครับดินสวยเป็นดินในป่านะดินแบบว่าดินคล้ายๆดินโพนนะครับภาษาอีสานเขาเรียกดินโพนดินทาม โอ้รู้สึกว่า M0 เรานี่ ฟันนะ ฟันไม่ค่อยแหลมนะครับฟันทื่อแล้วตอนนี้ ก็จัดเต็มกล่องครับ ก็ถือว่าใส่เยอะนะ อ้าว โอ้ยไม่จัดสามชาติให้ในลูกพี่นะ โอ้ นู่นก็เดี๋ยวซูมให้ดู 200 CE นะคุณผู้ชม ตักใส่ FM1A ครับสวยครับสวย รถใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะ นี่รอดำเข้ามาอีกนะครับ14,000 ชั่วโมงยังเปรี้ยครับยังเปรี้ย โอ้ โอ้ แอบเสียดายนะย้อนแสงจัดตรงนั้น เจอดินโพนครับต้องทำใจ ใช้โหมด P ครับหรือว่าโหมด Power ในการทำงาน หรือว่าโหมดประสิทธิภาพสูงสุด นี่ก็ปีกนกครับซูโม่ FM 237 วันนี้ก็วันที่19ครับ วันที่19มกราคม 2565 วันนี้ค่อนข้างอากาศค่อนข้างลมนะคุณผู้ชมลมแล้วตอนกลางคืนนี่หนาวมากครับ ที่ยโสธรที่ร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชม รถขุด200เฉลี่ยการทำงานประมาณตกปีแล้วประมาณน่าจะประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมง โดยประมาณนะครับโดยค่าเฉลี่ยนะ คันนี้เองก็น่าจะ ค่าเฉลี่ยปีละ 2,000 ชั่วโมงคันนี้ก็น่าจะประมาณ6 ปี 7 ปี เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะทำบุ้งกีใหม่ครับที่มันหลวมๆนี่นะ ไม่แน่ใจว่าจะสั่งลูกใหม่มาหรือว่ายังไง โอ้ อันนี้ใช้โหมดอะไรโหมดพีป่ะ
ธรรมดา
โหมดธรรมดาป่ะเอาก็เร่งเครื่องแรงเลย <laughs> เร่งสุดป่ะ
ไม่
อันนี้โหมดธรรมดาใช่ไหม
โหที่ธรรมดา
อ๋อ
ยัดน้ำมันเขา
อู้ แต่ว่าเจาะแข็งสบายเนาะ
ได้ แรง คันนี้แรงกว่าคันนู้น แรงกว่าคันใหม่
พลัง ครับ พลัง6สูบนะมันเหลือๆอยู่แล้ว
คันใหม่มันจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
ครับแรงเท่ากันเด้แต่ว่า สู้แข็งกันนั้นไม่สู้
อันนั้นไม่สู้แข็งเท่าไหร่
ครับ
แต่นั้นมันเจาะแล้วมันเดินดีไปมันสู้ไม่ได้
โอ้ เมื่อกี้ได้พูดคุยแล้วก็สอบถาม ป๋าคนขับไป แกบอกว่าใช้โหมดประหยัดนะครับใช้โหมด E ว่าอย่างนั้นโอ้ยโหมด E มันแรงขนาดนี้เลยบอกโคมาสูนี่ ใช้โหมด E แต่ว่าเร่งสูงสุดว่าอย่างนั้น ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเองก็ขับไม่เป็นนะครับ ขับแบบงูๆปลาๆไป <laughs> มันจะมีโหมด E โหมด S โหมด P ตัวนี้แกบอกว่าจะใช้โหมด E นะคุณผู้ชม ก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่าโหมด E นี่มันแรงขนาดนี้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ เราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคอมโบโซ PC 200 รุ่น 8 M0 นะครับทีมงานเสียภัยโทนบุรีรัมย์ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ